สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สิมาแบ่งปันการพับดอกคาร์เนชั่นกันเด้อจ้า วัสดุอุปกรณ์ก็สิมี ribbon ขนาด สี่สิบเจ็ด เซน กรรไกรหยักหรือว่ากรรไกรโค้งค่ะ แหนบและก็เหรียญบาทจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนวิธีพับเลยค่ะ ให้เพื่อนๆพับ ribbon ลงมา สิบ เซน จากนั้นให้ขึ้นฐานสี่ การขึ้นฐานสี่จะใช้เส้นสั้นอยู่ข้างบน เส้นยาวอยู่ข้างล่าง สานไขว้กันทั้งสี่เส้น เส้นสุดท้ายให้ถอยหลังเข้าแบบนี้แล้วก็ควักออกไปจ้า ดึงให้กระชับ หาเหรียญมาใส่ พับ ribbon เส้นสั้นทั้งสี่เส้น เส้นสุดท้ายให้สอดเก็บเพื่อล็อกเหรียญ พลิกกลับด้าน สอดเก็บเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเพื่อให้ ribbon แน่น คลิปนี้ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆเฮ็ดไปอย่างช้าๆเด้อจ้า บ่ได้ใช้เพิ่มความเร็วค่ะ เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถเฮ็ดไปนำกันได้จ้า หลังจากนั้นพลิกกลับด้านให้เส้นยาวอยู่ข้างบนเด้อค่ะ พลิก ribbon ไปข้างหลัง พลิก ribbon กลับด้านให้เป็นลักษณะกรวย สอดเข้าใต้ฐานโดยให้ปลาย ribbon หันไปทางขวามือจ้า นี่ค่ะ พลิก ribbon ไปข้างหลัง พลิก ribbon กลับด้านให้เป็นลักษณะกรวยแหลม แล้วก็สอดเข้าใต้ฐาน ปลาย ribbon หันไปทางขวามือ คลิปนี้ตุ๊กเป็นคนถนัดซ้ายเด้อจ้า เพื่อนๆถนัดขวาก็สามารถรับชมไปนำกัน แล้วก็อ่านลายแกะแบบเอาไปประยุกต์ในรูปแบบของเจ้าของได้ค่ะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งถิ่มกันไปเด้อจ้า พลิก ribbon ไปข้างหลัง พลิก ribbon กลับด้านให้เป็นลักษณะกรวยแหลม แล้วก็สอดใต้ฐาน หลังจากเฮ็ดทั้งสี่เส้นแล้วให้เพื่อนๆรวบ ribbon ที่มันขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ รวบทั้งสี่เส้นหมุนประมาณรอบหนึ่ง หมุนไปเลยค่ะ ก็สิได้แบบนี้ เส้นที่อยู่นอกสุด นี่ค่ะ เส้นที่อยู่ข้างนอกสุดให้พลิก ribbon ไปข้างหลัง พลิก ribbon กลับด้านให้เป็นกรวยแหลมอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็สอดเข้าใต้ฐาน เฮ็ดไปจนครบสี่เส้นเลยค่ะเพื่อนๆ โดยค่อยๆประคอง ribbon เด้อจ้า ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ เทคนิคง่ายๆที่จะมาขอแบ่งปันก็คือว่าการพับเหรียญโปรยทาน อย่าเพิ่งดึงแน่นในขั้นตอนแรกจ้า เดี๋ยวเราสิมาจัดกลีบในรอบต่อไปอีกก็ได้จ้า เดี๋ยว ribbon มันสิพับ ถ้า ribbon มันพับแล้วมันจะบ่สวยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดอกมันจะบ่ฟูบ่ใหญ่เด้อจ้า ถ้าว่าเพื่อนๆที่สอดยากหรือว่ามีปัญหาในการสอดก็สามารถใช้แหนบหรือว่าอุปกรณ์คีบมาช่วยสอดได้จ้า มันก็จะให้ให้เราเฮ็ดงานง่ายขึ้นเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สามารถใช้แหนบได้เลยจ้า ribbon ก็จะบ่ยับพร้อมค่ะ อย่าเพิ่งดึงแน่นจ้า ดึงแค่พอกระชับพอค่ะ นี่ค่ะ พลิก ribbon ไปข้างหลัง พลิก ribbon กลับด้านอีกรอบหนึ่งให้เป็นลักษณะกรวย สอดเข้าใต้ฐาน หลังจากเฮ็ดครบทั้งสี่เส้นแล้วก็สิได้แบบนี้ ให้มาดึงอีกรอบหนึ่งค่ะ มาจัดกลีบการดึงให้สวยงามอีกรอบหนึ่งจ้า เส้นยาวที่อยู่ข้างบนเด้อค่ะ พลิก ribbon ไปข้างหลัง ให้พาดเข้ามาอยู่ในกลีบดอกหนึ่งค่ะ ให้พาดผ่านไปเลยจ้า แล้วก็มาพลิก ribbon กลับด้าน ให้เป็นลักษณะกรวยแหลมแล้วก็สอดเข้าใต้ฐานอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อย่าเพิ่งดึง ribbon ให้มันหลุดเด้อจ้า ดึงแค่พอกระชับ เราก็จัดระเบียบให้มันสวยงามค่ะ นี่ค่ะ พลิก ribbon ไปข้างหลัง พาดกลีบหนึ่งให้ผ่านไปเลยจ้า แล้วก็พลิกไปข้างหลังอีกรอบหนึ่ง ให้เป็นลักษณะกรวยแหลม แล้วก็สอดใต้ฐานต่อมาจ้า ค่อยๆดึง ribbon ลงไปเด้อจ้า ถ้าดึงแรงมันจะเฮ็ดให้ ribbon หลุดค่ะ แล้วมันจะหัก พลิกไปข้างหลัง สอดเข้าใต้ฐาน นี่ค่ะ พาด พาดไปจ้า แล้วก็พลิก ribbon กลับด้านให้เป็นกรวยแหลม สอดเข้าใต้ฐาน ใช้แหนบช่วยก็จะเฮ็ดให้เราเฮ็ดงานได้ง่ายขึ้นเด้อจ้า เฮ็ดไปจนครบสี่เส้นเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกคาร์เนชั่นนี่ก็จะมีขั้นตอนการเฮ็ดที่บ่ยุ่งยากเด้อจ้า เป็นการเพียงแค่พลิก ribbon ไปข้างหลัง แล้วก็พลิก ribbon กลับด้านให้เป็นกรวยแหลมทั้งสามรอบเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าแค่ตรงจุดลงที่ว่าจุดจะสอดนี่จ้า เราก็อาจจะสับสนแหน่จักหน่อย รอบที่สามนี่คือให้เราพาดผ่านไปเลยจ้า หลังจากที่เราสอดครบทั้งสี่เส้นแล้ว ก็ให้เพื่อนๆมาจัดระเบียบกลีบค่ะ จัดระเบียบให้เท่ากันทั้งสี่กลีบเลยจ้า แล้วก็หากรรไกรมาตัด นี่ค่ะ ค่อยดึงจัดระเบียบไปจ้า เพราะว่าแต่ละกลีบ ribbon มันก็อาจสิบ่เท่ากันเนาะค่ะ จัดระเบียบไปเรื่อยๆ จะใช้กรรไกรโค้งหรือว่ากรรไกรซิกแซกก็ได้เด้อจ้า ที่แบบในคลิปนี้เป็นกรรไกรขนาด ห้ามิลจ้าเพื่อนๆ ถ้าเป็นกรรไกรโค้งก็น่ารักคือกันจ้า รูปแบบสำเร็จของดอกคาร์เนชั่นก็สิเป็นแบบนี้ละจ้า แฮชแท็กดอกคาร์เนชั่น